ล่านางพญาปอบ ในดินแดนอีสานอันลึกลับ ที่ซึ่งเรื่องเล่าขานถึงภูตผีปีศาจยังคงวนเวียนอยู่ในสายลมและกระซิบผ่านกิ่งไม้เก่าแก่ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่าบ้านดอนโพ เรื่องราวของปอบไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่เป็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ชาวบ้านทุกคนต่างหวาดผวา ยิ่งกว่านั้นยังมีเรื่องเล่าถึงนางพญาปอบ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ที่จะนำพาความวิบัติมาสู่ผู้คน เงาของความหวาดกลัว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมายังทุ่งนาเขียวขจี ทว่าความงดงามของธรรมชาติ กลับไม่อาจขับไล่ความหวาดกลัวที่เกาะกุมจิตใจชาวบ้านดอนโพได้ เสียงกระซิบกระซาบถึงผีปอบยังคงลอยอวนในอากาศ ทุกคนต่างระแวงสงสัยกันเอง ไม่มีใครรู้ว่าปอบตัวต่อไปจะสิงสู่ใคร หรือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวงขึ้นอีกครั้ง เมื่อคืนมีคนเห็นแสงไฟประหลาดลอยอยู่เหนือป่าช้าอีกแล้วนะยาย เด็กหนุ่มนามว่าบุญหลายเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขากำลังช่วยยายต้มข้าวเหนียวอยู่ในครัว ยายพิมพ์ ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้าน ส่ายหน้าอย่างช้าๆ นั่นไม่ใช่แสงไฟธรรมดาหรอกบุญหลาน นั่นคือเงาของความชั่วร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา บุญหลายกลืนน้ำลายลงคอ เขารู้ดีว่ายายพิมพ์หมายถึงอะไร ชาวบ้านดอนโพเชื่อว่าแสงไฟประหลาดนั้นคือดวงจิตของปอบ ที่ออกหากินยามค่ำคืน ไม่นานหลังจากนั้น เสียงหวีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นมาจากท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งกรูกันไปดู ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ ร่างของชายคนหนึ่งนอนแน่นนิ่งอยู่กลางลานบ้าน ดวงตาเบิกโพลง ร่างกายซูบผอมราวกับถูกดูดกินพลังชีวิตไปจนหมดสิ้น นี่เป็นคนที่สามแล้วในรอบเดือน ผู้ใหญ่บ้านคำพูนหนุ่มใหญ่ผู้เข้มแข็ง และเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ถึงกับทรุดลงคุกเข่า เขาเงยหน้ามองฟ้าด้วยความสิ้นหวัง ต้องเป็นนางพญาปอบแน่ๆผู้ใหญ่ เสียงชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยความหวาดกลัว ปอบธรรมดาไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีผู้ใหญ่ อีกคนเสริม คำพูนลุกขึ้นยืน เขากำหมัดแน่น เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เราต้องหาวิธีจัดการกับมัน ข่าวเรื่องการตายของชาวบ้านดอนโพแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงหูของอาจารย์มั่นไสยเวทผู้เรืองอาคมแห่งเมืองหลวง อาจารย์มั่นเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปราบผีปีศาจและสิ่งลี้ลับต่างๆ มากมาย เมื่อได้ยินเรื่องราว อาจารย์มั่นจึงตัดสินใจเดินทางมายังบ้านดอนโพ พร้อมกับลูกศิษย์คนสนิทชื่อว่าพุทธ เมื่อมาถึงหมู่บ้าน อาจารย์มั่นสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดมิดที่แผ่ซ่านไปทั่ว เขาเดินสำรวจพื้นที่อย่างละเอียด พร้อมกับรวบรวมข้อมูลจากชาวบ้าน แสงไฟประหลาด ร่างกายซูบผอม การตายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจารย์มั่นรำพึงกับตัวเอง ท่านอาจารย์ คิดว่าเป็นนางพญาปอบจริง ๆ หรือครับ พุทธถามขึ้นด้วยความสงสัย อาจารย์มั่นพยักหน้า จากลักษณะอาการดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่เราต้องหาที่มาของมันให้เจอเสียก่อน คืนนั้น อาจารย์มั่นได้ทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง และเตรียมอุปกรณ์สำหรับปราบผี พุทธช่วยอาจารย์เตรียมทุกอย่างอย่างขยันขันแข็ง เราจะออกตามหาปอบคืนนี้เลยหรือครับอาจารย์ พุทธถาม ใช่ ยิ่งปล่อยไว้นาน ชาวบ้านยิ่งอันตราย เราจะไปที่ป่าช้า เมื่อความมืดเข้าปกคลุมหมู่บ้าน อาจารย์มั่น และพุทธ พร้อมกับบุญหลายที่อาสาเป็นคนนำทาง ก็มุ่งหน้าไปยังป่าช้าอันเงียบสงัด บรรยากาศในป่าช้าเย็นเยือกและวังเวง ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาดูน่ากลัว สายลมพัดผ่านราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ จู่ๆ แสงไฟประหลาดสีเขียวเรืองรองก็ปรากฏขึ้น มันลอยวนเวียนอยู่เหนือหลุมศพเก่าๆ นั่นไงครับอาจารย์ บุญหลายชี้ไปยังแสงนั้นด้วยมือที่สั่นเทา อาจารย์มั่นรีบหยิบยันต์ออกมา เขาบริกรรมคาถาแล้วโยนยันต์ออกไป แสงสีเขียวพุ่งเข้าหายันต์ แล้วระเบิดออกเป็นควันดำทะมึน มันพยายามจะหลบหนี อาจารย์มั่นพูด ขณะนั้นเองเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกก็ดังขึ้นมาจากความมืด พร้อมกับเงาร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้น เธอมีเส้นผมยาวสลวย ใบหน้าซีดเซียว แต่ดวงตากลับเรืองรองไปด้วยความอำมหิต ร่างกายของเธอรายล้อมด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย นี่คือนางพญาปอบ กล้าดียังไงถึงมาขัดขวางข้า นางพญาปอบแผดเสียง อาจารย์มั่นไม่รอช้า เขาร่ายคาถาและพุ่งเข้าใส่นางพญาปอบ ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด แสงคาถาปะทะกับพลังงานมืดมิด เสียงคำรามและเสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วป่าช้า พุทธและบุญหลายพยายามช่วยเหลืออาจารย์เท่าที่จะทำได้ แต่พลังของนางพญาปอบนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือไหว นางพญาปอบพยายามเข้าจู่โจมอาจารย์มั่นด้วยเล็บที่แหลมคม และพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัว อาจารย์มั่นต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีในการป้องกันตัวเอง เราต้องหาทางสะกดมันให้ได้ อาจารย์มั่นตะโกนบอกพุทธ
การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน อาจารย์มั่นเริ่มอ่อนแรงลง แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้สังเกตเห็นว่านางพญาปอบมีจุดอ่อนอยู่ที่รอยสักประหลาดที่แขนของเธอ พุทธ บุญหลาย ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจมันที อาจารย์มั่นสั่ง พุทธและบุญหลายใช้ก้อนหินและไม้ฟาดไปที่นางพญาปอบ เพื่อดึงความสนใจ ขณะที่นางพญาปอบหันไปจัดการกับพวกเขานั่นเอง อาจารย์มั่นก็ใช้จังหวะนี้ร่ายคาถาบทสำคัญ เขาพุ่งเข้าไปหาและใช้มีดหมอจี้ไปที่รอยสักนั้น ทันทีที่มีดหมอสัมผัสกับรอยสัก นางพญาปอบก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของเธอเริ่มสั่นคลอนและค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป ใบหน้าอันน่ากลัวค่อยๆ คืนสู่สภาพเดิม กลายเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ดูคุ้นเคย แม่ แม่จัน บุญหลายพึมพำด้วยความตกใจ หญิงสาวที่ปรากฏกายอยู่ตรงหน้าคือแม่จัน อดีตหญิงงามแห่งบ้านดอนโพที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ อาจารย์ พุทธถามด้วยความสับสน อาจารย์มั่นถอนหายใจเฮือกใหญ่ แม่จันถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่มานานแล้ว วิญญาณนั้นคือต้นกำเนิดของนางพญาปอบ แม่จันค่อยๆ ฟื้นคืนสติ เธอจำอะไรไม่ได้เลย นอกจากความรู้สึกเจ็บปวดและความว่างเปล่า อาจารย์มั่นอธิบายว่า มีหมอผีใจชั่วคนหนึ่ง ได้ทำพิธีสาปแช่งให้วิญญาณร้ายเข้าสิงสู่แม่จัน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความหวาดกลัวและควบคุมชาวบ้าน เพื่อผลประโยชน์บางอย่างของหมอผีคนนั้น ตอนนี้วิญญาณร้ายถูกขับออกจากร่างของแม่จันแล้ว แต่พลังของมันยังคงอยู่ อาจารย์มั่นกล่าว เราต้องทำลายมันให้สิ้นซาก อาจารย์มั่นใช้ยันต์สะกดวิญญาณร้ายเอาไว้ในขวดแก้ว พร้อมกับทำพิธีเผาทำลายมันจนสิ้นซาก แสงสว่างจ้าพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะดับหายไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างสงบลง แสงอาทิตย์ยามเช้าก็เริ่มทอแสงขึ้นมาอีกครั้ง ชาวบ้านดอนโพที่มามุงดูเหตุการณ์ ต่างรู้สึกโล่งใจและยินดี แม่จันได้รับการช่วยเหลือและค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมา บุญหลายและชาวบ้านต่างช่วยกันดูแลเธออย่างเต็มที่ แม้ว่าเธอจะจำเรื่องราวร้ายๆ ไม่ได้ทั้งหมด แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความรักและความห่วงใยจากคนรอบข้าง หมู่บ้านดอนโพกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เรื่องราวของนางพญาปอบกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานเพื่อเตือนใจ ให้ผู้คนรู้จักระมัดระวังและไม่หลงเชื่อในไสยศาสตร์มืด อาจารย์มั่นและพุทธตัดสินใจพักอยู่ที่บ้านดอนโพสักระยะ เพื่อฟื้นฟูจิตใจของแม่จันและช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นของชาวบ้าน ความมืดมิดย่อมพ่ายแพ้ต่อแสงสว่างเสมอ อาจารย์มั่นกล่าวกับบุญหลาย สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมแพ้ และจงเชื่อมั่นในความดี